สวัสดีค่ะฟาร์มผึ้งพาครูอำพรนะคะ ตอนนี้ครูอำพรจะพาเพื่อนๆมาดูผึ้งโพรงที่บุกรังชันโรงนะคะ จะมาให้ดูว่าระหว่างผึ้งโพรงกับชันโรงใครจะชนะนะคะ พอดีว่าครูกำลังเปิดรังชันโรงจะเก็บน้ำหวานนะคะรังนี้น้ำหวานเยอะมากนะคะ แล้วพอว่าผึ้งโพรงเขาได้กลิ่นนะคะเขาก็จะตามมาเลยเขาก็จะบินมาแย่งน้ำหวานของชันโรงเลยค่ะเดี๋ยวครูจะให้ดูนะคะว่ามากขนาดไหน นี่เลยครูตั้งถ้วยน้ำหวานของชันโรงไว้ผึ้งโพรงมาจัดการหมดเลยค่ะเนี่ยทั้งรังเลยอะค่ะบุกทั้งรัง <laughs> ไม่ใช่น้อย นะคะไม่ใช่น้อยที่มากิน นะคะมากินน้ำหวานกินจนแบบแห้งเหี่ยวหมดเลยอะมาดูดน้ำหวานของชันโรงอันนี้เป็นในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเลี้ยง ผึ้งโพรงคู่กันกับชันโรงนะ พอเราจะเปิดเก็บน้ำหวานนะคะผึ้งโพรงก็จะมาบุกกินน้ำหวานแย่งน้ำหวานเลยแหละเนี่ยพอเราจะเก็บน้ำหวานชันโรงนะผึ้งโพรงมาเกือบทั้งรังเลยเนี่ย ไม่รู้มาจากไหนบ้างเนี่ย มากันเต็มเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งอะค่ะผึ้งโพรงก็จะโดน ชันโรงเขาปล่อยยางที่ปีกแล้วก็จะบินไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราปล่อยไว้แบบนี้ผึ้งโพรงก็กินหมดนะน้ำหวานของชันโรงในรังเนี่ย กินจนแห้งเหี่ยวหมดเลยนะ เนี่ยถ้วยน้ำหวานจากที่เต่งตึงเต่งตึงอยู่อะค่ะผึ้งโพรงก็จะกินหมด มันก็จะดูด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 แล้วเอากลับไปที่รังของตัวเองนะคะ อันนี้ครูปล่อยให้กินเองละค่ะ ลองดูว่ามันจะกิน เยอะแค่ไหนนี่เลยดู ถ้วยน้ำหวานที่โดนผึ้งโพรงกินนะคะกับอันนี้ที่ยังไม่ได้กินนะ เหี่ยวเลยอะค่ะเนี่ยเหี่ยวแห้งไปเลยอันนี้เต่งตึงนี่คือยังกินไปไม่ถึงนะนี่ไงเดี๋ยวครูให้ดูว่าที่โดนชันโรงมัด ตายคู่ค่ะ <laughs> ตายคู่ค่ะเพราะว่าชันโรงเขาจะมัดเนี่ยที่ปีกเนี่ยมีชันโรงเกาะอยู่ ชันโรงจะปล่อยยางไม้นะคะแล้วก็มัดปีกผึ้งโพรงผึ้งโพรงก็บินไม่ได้ตัวชันโรงเองก็เอาออกไม่ได้ก็จะตายคู่แบบนี้ค่ะนี่เลยอันนี้น้ำหวานของชันโรงนะคะสวยไหม เข้มข้นมากนะคะนี่คือส่วนที่ <laughs> ผึ้งโพรงกินไปส่วนนี้ผึ้งโพรงยังไม่กินก็จะเข้มหน่อยอันนี้ผึ้งโพรงมาช่วยดูดไปหลายถ้วยแล้วค่ะ